Type หกสิบสาม ระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง หนึ่งร้อยเจ็ด มิลลิเมตร สิบสอง ท่อ เป็นตัวละครที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์ปืนใหญ่ของศตวรรษที่ ยี่สิบ เรียบง่ายทนทานและมีประสิทธิผลอย่างโหดเหี้ยมเมื่อใช้อย่างเหมาะสม เกิดจากแนวคิดการออกแบบที่เน้นการยิงแบบอัดรวมเพื่อสร้างความเสียหายในพื้นที่จำนวนมาก ด้วยต้นทุนต่ำต่างจากอาวุธนำวิถีหรือปืนใหญ่นำทางที่เน้นความแม่นยำ ระบบเหล่านี้แลกความแม่นยำกับความสามารถในการปูพรมพื้นที่ด้วยกำลังระเบิดและสร้างผลกระทบทั้งทางกายภาพและจิตใจ Type หกสิบสาม ให้แนวเรื่องที่ชัดเจนสำหรับผู้สร้างวิดีโอและคนที่สนใจด้านการทหาร เป็นยานพาหนะและชุดกระสุนที่มีเอกลักษณ์ทางรูปลักษณ์ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และแสดงให้เห็นหลักการปฏิบัติการของยุทธศาสตร์ยุคสงครามเย็นและความขัดแย้งระดับภูมิภาค กระสุนขนาด หนึ่งร้อยเจ็ด มิลลิเมตร และการจัดวางท่อ สิบสอง ท่อทำให้จดจำได้ง่าย และการนำไปใช้ในความขัดแย้งหลายเหตุการณ์ทำให้ชื่อเสียงของมันแข็งแกร่ง เมื่ออธิบาย Type หกสิบสาม ให้ผู้ชมเข้าใจควรผสมผสานคำอธิบายทางเทคนิคกับบริบท ใครใช้ ทำไมผู้บัญชาการถึงเลือกและลักษณะของอาวุธนี้มีผลต่อยุทธวิธีบนพื้นดินอย่างไร วิธีนี้ช่วยให้บทความทั้งให้ข้อมูลโดยไม่กลายเป็นคู่มือปฏิบัติการ และช่วยให้ผู้ชมเห็นทั้งข้อดีข้อเสียและผลกระทบต่อมนุษย์จากการใช้ระบบชนิดนี้ จากมุมมององค์การออกแบบ Type หกสิบสาม มีความเรียบง่ายอย่างชัดเจนตัวลำกล้องประกอบด้วยท่อเหล็ก สิบสอง ท่อเรียงบนตัวยึดที่สามารถปรับมุมยกได้เพื่อกำหนดระยะทาง กระสุนเป็นแบบไม่ได้นำวิถีและขึ้นอยู่กับวิถีบอลลิสติกซึ่งถูกกำหนดโดยมุมยกและการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ไม่มีระบบนำทางใดๆภายในตัวกระบวนการเรียบง่ายของระบบเอื้อต่อการยิงแบบต่อเนื่อง กระสุน สิบสอง ลูกถูกยิงอย่างรวดเร็วต่อเนื่อง และการบรรจุซ้ำก็ทำได้เร็วกว่าปืนใหญ่ลากจูงหรือปืนใหญ่ล้อขนาดหนักบางประเภทที่ต้องเตรียมการมากกว่า ตัวติดตั้งสามารถติดตั้งบนรถบรรทุกขนาดเบาหรือลากจูง ขึ้นกับรุ่นและการตัดสินใจด้านโลจิสติกส์ ซึ่งให้ความคล่องตัวเสริมบทบาทหลักของมัน เพราะกระสุนมีขนาดเล็กกว่าปืนใหญ่ขนาดใหญ่ ทำให้ผลิตและขนส่งได้ง่ายกว่าซึ่งในทางประวัติศาสตร์ทำให้ระบบนี้เป็นที่ต้องการของกองทัพหรือกลุ่มกองกำลังที่ต้องการอำนาจยิงที่ถูกและขยายได้ ลักษณะทางภาพของเครื่องยิง แถวท่อที่เป็นระเบียบและโครงยึดที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้นำเสนอในกล้องได้ง่าย การถ่ายใกล้ที่ปลายท่อการแพนช้าๆที่เผยให้เห็นตัวยึดและภาพรวมที่แสดงให้เห็นขนาดเมื่อเทียบกับปืนใหญ่หนัก เป็นวิธีที่ดีทำให้ผู้ชมเห็นสเกลจริงของอุปกรณ์ การใช้งานปฏิบัติการของระบบอย่าง Type หกสิบสาม มีความหลากหลายตั้งแต่ในกองทัพปกติถึงกองกำลังไม่ปกติ ในความขัดแย้งหลายครั้งที่การขนส่งและงบประมาณจำกัด Type หกสิบสาม และแพลตฟอร์ม MLRS ที่คล้ายกันให้ทางเลือกแก่ผู้บัญชาการในการส่งลูกระเบิดจำนวนมากอย่างฉับพลันโดยไม่ต้องโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมาก ในทางยุทธวิธีมักใช้เพื่อก่อกวนการรวมกำลังของศัตรู ปิดกั้นตำแหน่งป้องกันหรือปูพรมพื้นที่ที่คาดว่าจะมีการรวมกำลังก่อนการบุกภาคพื้น ผลกระทบด้านจิตใจอาจมีค่าสูงพอๆกับกำลังทำลาย เสียงดังทันทีจากการยิงหลายลูก และร่องรอยขององค์การตกกระทบที่กระจัดกระจายข้ามพื้นที่สร้างความสับสนและลดขวัญกำลังใจ อย่างไรก็ตามการขาดความแม่นยำก็ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดความเสียหายต่อพลเรือนอย่างมาก ในพื้นที่มีประชากรหนาแน่นหรือภูมิประเทศซับซ้อน ลักษณะการทำลายเป็นบริเวณกว้างของจรวดไม่มีการนำทางจำกัดการใช้งานที่ปลอดภัยหรือถูกกฎหมาย สำหรับชิ้นงานบน YouTube จึงสำคัญที่จะต้องสื่อถึงมิติด้านจริยธรรมและมนุษยธรรมนี้ อธิบายว่าข้อดีทางการออกแบบแปลเป็นข้อจำกัดทางยุทธวิธีอย่างไร และความรับผิดชอบเชิงจริยธรรมเมื่อใช้ระบบที่มีผลต่อพื้นที่กว้าง การใส่มุมมองจากทหารผ่านศึกนักประวัติศาสตร์ หรือรายงานหลังปฏิบัติการที่เปิดเผยข้อมูลแล้ว จะช่วยยึดคำอธิบายทางเทคนิคกับความเป็นจริงของผู้ที่มีประสบการณ์ ในเชิงประวัติศาสตร์ Type หกสิบสาม และเครือญาติของมันแสดงให้เห็นว่า การเลือกเทคโนโลยีสะท้อนถึงลำดับความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ในกรณีที่ประเทศหรือกลุ่มต้องการการผลิตที่รวดเร็วและการบำรุงรักษาง่าย อาวุธจรวดแบบเรียบง่ายมักได้เปรียบมากกว่าระบบที่ซับซ้อน หลายผู้ใช้ให้คุณค่ากับอาวุธที่สามารถซ่อน ยิงจากตำแหน่งกระจายแล้วเคลื่อนย้ายก่อนที่ระบบตอบโต้เช่นเรดาร์ตอบโต้จะมาถึง ในความขัดแย้งแบบไม่สมมาตรความคล่องตัวและการใช้งานง่ายทำให้หน่วยขนาดเล็กสามารถติดตั้งและใช้งานได้อย่างฉวยโอกาส เมื่อเวลาผ่านไป กองทัพบางแห่งก็พัฒนาการปรับปรุง ระบบควบคุมการยิงที่ดีขึ้นเพื่อปรับเวลาในการยิงให้แม่นยำขึ้น การปรับให้เหมาะกับการติดตั้งบนรถบรรทุก หรือการขยายท่อเพื่อใช้กับจรวดขนาดใหญ่ขึ้น แต่ปรัชญาหลักยังคงเดิม ส่งปริมาณในการเล่าเรื่องส่วนนี้บนวิดีโอ ให้สลับภาพ footage เก่าหรือภาพถ่ายสมัยก่อนกับการสร้างภาพใหม่หรือ render สมัยใหม่ การเปรียบเทียบ Type หกสิบสาม ขนาดกระทัดรัดกับระบบ MLRS ที่ทันสมัยและมีความซับซ้อนมากขึ้นจะช่วยอธิบายการแลกเปลี่ยนในการออกแบบ ผู้ชมมักตอบสนองต่อการเปรียบเทียบที่เผยเหตุผลว่าทำไมการออกแบบบางอย่างยังคงมีอายุยืน ต้นทุนความเรียบง่าย และความสามารถในการปรับตัวเป็นคำอธิบายที่น่าสนใจ ในด้านการผลิตและโลจิสติกส์เสน่ห์ของ Type หกสิบสาม ชัดเจนกระสุนโดยทั่วไปเป็นเปลือกเหล็ก มีครีบเพื่อความเสถียรและหัวระเบิดขนาดพอประมาณซึ่งสามารถผลิตในโรงงานที่ไม่ต้องการการผลิตระดับความแม่นยำสูง การส่งเสบียงก็ตรงไปตรงมา ชุดบรรจุกระสุนหรือลังจรวดสามารถวางกองใกล้ตำแหน่งยิง และลูกเรือที่ได้รับการฝึกฝนพื้นฐานสามารถรักษาอัตราการยิงได้อย่างต่อเนื่อง ความง่ายในการสนับสนุนนี่เองทำให้แพลตฟอร์มนี้น่าสนใจในความขัดแย้งยืดเยื้อที่ supply chain จำกัด ในกล้อง footage การบรรจุกระสุนซ้ำ โดยไม่ให้รายละเอียดขั้นตอนที่อาจช่วยให้เกิดการใช้งานผิดกฎหมาย หรือภาพคอลัมน์โลจิสติกที่ส่งกระสุนจะช่วยให้ผู้ชมเข้าใจจังหวะการปฏิบัติการที่สนับสนุนปืนจรวด สำหรับผู้สร้างเนื้อหาควรหลีกเลี่ยงการนำเสนอรายละเอียดทางปฏิบัติการที่อาจอำนวยความสะดวกให้เกิดการใช้งานในทางที่ผิด แทนที่จะเน้นเรื่องราวโลจิสติกวงกว้าง การส่งเสบียงมีผลต่อยุทธวิธีอย่างไร สภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศส่งผลต่อการใช้งานอย่างไร และผู้บัญชาการชั่งน้ำหนักต้นทุนและผลประโยชน์อย่างไรเมื่อจัดสรรรถบรรทุกและบุคลากรให้กับหน่วยยิงจรวด Type หกสิบสาม ยังทิ้งร่องรอยทางวัฒนธรรมในหลายภูมิภาคด้วย เพราะมีราคาถูกและยืดหยุ่นมันจึงปรากฏอยู่ในความขัดแย้งหลายแห่งและกลายเป็นสัญลักษณ์ภาพจำของ ปืนใหญ่ ในฟุตเทจข่าวและสารคดีรูปร่างที่โดดเด่นของมันถูกจำลองเป็นชุดโมเดลและสถานการณ์วางแผนสงคราม มักปรากฏในงานประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามภูมิภาคช่วงกลางถึงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ หากคุณทำวิดีโอเกี่ยวกับ Type หกสิบสาม ลองสำรวจมุมมองเชิงวัฒนธรรมนี้ด้วย อาวุธบางชนิดกลายเป็นสัญลักษณ์ในสื่ออย่างไร ภาพขององค์การยิงจรวดมีอิทธิพลต่อการรับรู้สาธารณะอย่างไร และการไร้ตัวตนของจรวดที่ไร้นำทางขัดแย้งกับภาพลักษณ์เทคโนโลยีชั้นสูงของกระสุนที่แม่นยำอย่างไร การสัมภาษณ์นักประวัติศาสตร์ทางทหารหรือผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์จะเพิ่มมิติว่าเหตุใดแพลตฟอร์มบางอย่างจึงตกเป็นที่จดจำ ในขณะที่อื่นๆหายสาบสูญไปในบันทึกทางเทคนิคผู้ชมที่สนใจประวัติศาสตร์ทหารมักชอบบริบทที่เชื่อมฮาร์ดแวร์กับเรื่องเล่าและผลลัพธ์ การพูดถึงข้อจำกัดของ Type หกสิบสาม สำคัญพอๆกับการชูจุดแข็งกระสุนไร้นำทางมีความกระจาย สภาพแวดล้อมเช่นลมและอุณหภูมิสามารถเปลี่ยนรูปแบบการตกกระทบได้ และการยิงระยะไกลอย่างแม่นยำยากหากไม่มีโซลูชันควบคุมการยิงสมัยใหม่ เรดาร์ตอบโต้นับการยิงและการลาดตระเวนทางอากาศสามารถระบุตำแหน่งยิงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเมื่อยิงเป็นชุดและตำแหน่งยิงคงที่ ช่องโหว่นี้นำไปสู่วิธีการยุทธวิธี ยิงแล้วหนี Shoot and Scoot ใช้แท่นยิงลวงจำนวนมากหรือประสานการยิงจรวดกับควันและสิ่งบดบังเพื่อปกปิดสัญญาณ ในวิดีโอการนำเสนอวิวัฒนาการทางยุทธวิธีเหล่านี้จะทำให้เนื้อหามีมิติ แสดงให้เห็นว่าผู้ใช้ปรับตัวรับกับการตอบโต้ทางเทคโนโลยีอย่างไร และว่าระบบง่ายๆอยู่รอดได้โดยการเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติการมากกว่าการเพิ่มความซับซ้อนในตัวเอง ความปลอดภัยจริยธรรมและกฎหมายต้องถูกสอดแทรกเข้าไปในการอภิปรายสมัยใหม่เกี่ยวกับอาวุธที่มีผลเป็นบริเวณกว้าง ความเสี่ยงต่อความเสียหายต่อพลเรือนจากการใช้งาน Type หกสิบสาม เป็นเรื่องจริงและบทความที่สมดุลควรยอมรับค่าใช้จ่ายด้านมนุษยธรรม การนำเสนอกรณีศึกษาที่แสดงว่าจรวดตกในพื้นที่ที่มีประชากรหรือการใช้ที่ทำให้เกิดความสนใจระหว่างประเทศ จะช่วยให้ผู้ชมเข้าใจประเด็นที่อยู่นอกเหนือชิ้นส่วนโลหะและท่อเดียว การระบุถึงกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และหน้าที่ของฝ่ายในความขัดแย้งที่ต้องลดอันตรายต่อพลเรือน จะช่วยกรอบเรื่องทางเทคนิคให้อยู่ในความรับผิดชอบทางศีลธรรมและกฎหมาย ซึ่งไม่เพียงให้ข้อมูลแก่ผู้ชม แต่ยังแสดงถึงการผลิตเนื้อหาอย่างรับผิดชอบ สิ่งจำเป็นสำหรับช่องที่พูดถึงอาวุธและความขัดแย้ง สำหรับผู้สร้างที่ต้องการทำวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Type หกสิบสาม ให้ดึงดูดผู้จัดโครงเรื่องและการเล่าเป็นสิ่งสำคัญแม้จะไม่มีหัวข้อย่อยในสคริปต์ขั้นสุดท้าย เริ่มด้วยฉากที่ทำให้ผู้ชมเห็นภาพชัดเจน ความเงียบก่อนการยิงเสียงกึกก้องของปลายท่อที่เงาในแสงของโชว์รูมหากใช้ภาพนิ่งจัดแสดง หรือเสียงสะท้อนของเครื่องยนต์เมื่อรถติดตั้งเคลื่อนที่ในฟุตเทจเก่า ต่อด้วยคำอธิบายเทคนิคที่เข้าใจง่าย รูปลักษณ์ของเครื่องยิง การจัดวางกระสุน แล้วขยายเป็นการใช้งานทางประวัติศาสตร์ ยุทธวิธีและโลจิสติกผสมผสานเสียงมนุษย์ คำพูดจากนักประวัติศาสตร์เกรดจากนักข่าวสงครามและมุมมองจากผู้สังเกตการณ์ที่ไม่ใช่ทหาร เพื่อให้เรื่องราวมีมิติทางอารมณ์ ใช้ภาพอย่างมีจุดประสงค์ การถ่ายแบบช้าๆของเครื่องยิงแผนภาพที่อธิบายแนวคิดโดยไม่ลงในรายละเอียดที่ละเอียดอ่อน และแผนที่แสดงพื้นที่ที่ระบบถูกใช้งาน โทนเสียงควรสมดุล น่าตื่นเต้นแต่ไม่โอ้อวด และหลีกเลี่ยงการสร้างภาพอาวุธให้โรแมนติก การเล่าเรื่องและจังหวะสำคัญสำหรับสคริปต์ยาว สองพัน คำหลีกเลี่ยงความจำเจโดยสลับความยาวประโยคเพื่อรักษาจังหวะ และใช้กริยาที่แสดงการกระทำเมื่ออธิบายการเคลื่อนไหวหรือการตัดสินใจทางยุทธวิธี ภาษาเชิงประสาทสัมผัส เสียงแสงการเคลื่อนไหว ช่วยให้ผู้ชมรู้สึกอยู่ในสถานที่ ขณะที่คำอธิบายที่ชัดเจนและไม่เป็นเทคนิคจะทำให้แนวคิดซับซ้อนเข้าใจได้โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดทางปฏิบัติการ เมื่อแสดงฟุตเทจการสู้รบให้มีคำเตือนล่วงหน้าและบริบทที่ชัดเจน การเคารพต่อผู้ได้รับผลกระทบและชุมชนที่เกี่ยวข้องเป็นสิ่งสำคัญ การสะท้อนท้ายเรื่องที่เชื่อมแนวคิดทางเทคนิคกลับไปสู่ผลกระทบต่อมนุษย์ ว่าการเลือกการออกแบบส่งผลต่อยุทธวิธี โลจิสติก และชีวิตของพลเรือนอย่างไร จะให้ความหนักแน่นทางศีลธรรมและช่วยให้ผู้ชมได้รับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแทนที่จะเป็นเพียงความตื่นตา สุดท้ายพิจารณาสร้างเนื้อหาประกอบเพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วม คลิปอธิบายสั้นๆที่แยกประเด็นเดียว เช่น ทำไมการยิงแบบอัดรวมถึงได้ผล สัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญหรือการเปรียบเทียบข้างต่อข้างกับปืนจรวดสมัยใหม่ที่มีการนำวิถี จะขยายการครอบคลุมของช่องและให้ผู้ชมทางเข้าที่หลากหลาย รูปปกที่เลือกอย่างชาญฉลาดและ Metadata ที่อธิบายอย่างตรงไปตรงมาจะดึงผู้ชมที่สนใจด้านประวัติศาสตร์ทหาร การออกแบบและผลกระทบของเทคโนโลยี โดยที่การตัดต่อและการอ้างอิงที่รับผิดชอบจะรักษาเครดิตและความถูกต้องทางจริยธรรมไว้ Type หกสิบสาม อาจเป็นเพียงจุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ปืนจรวด แต่ถ้าเล่าอย่างดีเรื่องราวของมันจะเผยความจริงที่คงอยู่ ว่ากองทัพปรับตัวตามข้อจำกัดอย่างไร เทคโนโลยีหล่อหลอมยุทธวิธีอย่างไร และอาวุธแต่ละระบบมีผลกระทบที่ขยายไกลเกินกว่าตัวโลหะของมันเอง